สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้ก็พามาชมวิธีเก็บผักสะเดานะคะ นี่นะคะต้นสะเดา นี่ก็ปีนขึ้นไปเก็บนะคะ สะเดานี้ก็จะเป็นผักออกตามฤดูกาลนะคะ ฤดูเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ ต้นสะเดาก็จะออกดอกค่ะ อยู่บนปลายยอดนะคะ แต่ถ้าเรามีไม้นะคะ ก็ใช้ไม้สอยค่ะ ต้องใช้ไม้ยาวๆนะคะ สอยเอาดอกลงมาก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราสะดวกปีนขึ้นไปแบบนี้นะคะ ก็เด็ดยอดแล้วก็ทิ้งลงมาค่ะ แล้วค่อยมาเก็บอีกทีนะคะ ด้านล่างค่ะ ผักสะเดานี้ก็จะมีรสชาติขมนะคะ แล้วก็นิยมกินลวกนะคะ นิยมนำมาลวกกินกับน้ำพริก แล้วก็กินกับลาบปลานะคะ อร่อยค่ะ แล้วก็น้ำสะเดาน้ำปลาหวานนะคะ ก็เป็นที่นิยมค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูวิธีเก็บสะเดานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ